เอ้ย
เดี๋ยวเราพี่มัดได้ยินปะพี่เฟรมไม่ยินปะพี่
ได้ยินได้ยิน
ฮะฮะพี่หลุดพี่หลุดมาละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ปิงว่ะ
ก็เป็นไหนวะ
โอ้โหปิง
ไม่รู้เป็นที่อะไรเปิดนะ บีตัวพี่มัดไปช่วยหน่อย
บีโคตรเยอะเอเอวางระเบิดไว้สองตัวเลย เชี่ยเอมา
เฮ้ย ปิงว่ะ
อื้อหือ ระเบิดตกบีเออระเบิดตกเอ
อือหือ
แต่ตัวพี่ พี่เฟรมทำอะไรพี่
ปิงอ่ะ
เฮ้ยเราแจก
โอ้โห ปิงว่ะ
อ้าว อะไรนะพี่
ปิงว่ะหลุด หลุดจากเกมเลยเมื่อกี้ ดีนะที่แบบชนะ
หลุดสี่ได้สองเกมไม่ใช่เหรอ
โอ้โหอะไรวะเซ็งง่าย เฮ้ยอยู่นี่นะมันอยู่เอมันอยู่เอ
เออยู่เออยู่เอ
ฆ่ามันดีแค่ตัวเดียว
พี่เฟรม
เสียง
เฮ้ยมันปิงมากเลยนะเมื่อกี้ อะไรวะเซ็งง่าย
พี่พี่ได้สองเกมมันก็ปิงอะดิ
ไม่มัน ห้าจี มันไม่ค่อยดีอะ Wi-Fi ก็ใช้ไม่ได้
ดีมากเช่นเคย
มีนะ
เข้าเลยพี่เฟรม
เอามามามาไปไปไป บอมอยู่นี่ สุดจัด
เจ๋ง
โอ้ย ขอบคุณที่แบก
เพื่อนแบกมากกว่า
เออเพื่อนเก่ง
ฆ่าฆ่าตายแล้วบอก
โอ้ยใครกด subscribe วะ
ทีมบุกมันโคตรแย่อะ
ระเบิดตกเอ
อ่ะเกี่ยวระเบิดตายเฉย วางโง่ๆด้วยนะ เท่เหรอ
ตาย
กำลังไปกำลังไป
ตายแล้ว
เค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 รีบมารีบมา
อืมอืมอืม
เฮ้ยนี่ก็เล่นกับเขาเนาะ
ถึงหน้ามัน โอ้ย มัดที่หนึ่งอีกแล้วเด้งใช่ไหม โกรธโกรธ
เฮ้ย top form เหรอวะ
อืม
ลงก่อนนะเนี่ย แหมพี่เจมส์
อะไรกัน
แย่งที่วางระเบิดชั้นทุกที่
ก็ความคิดมันเหมือนกันนะใจตรงกันถูกปะ
โอเค
เอาเฮ้ย ไม่มีใครมานี่เลยเหรอโอ้โห
เข้ากลางไปละ
เอาไปเลย
เหงาจัง เฮ้ย แม่งมาหลัง โอ้โห ลูกซอง เต็มหัวเลย นึกว่าพวกเดียวกันตอนแรก
ไอ้เหี้ยอ้อมหน้าหลัง
ทักทาย เอ้ย
นี่เก็บสองบาย
อืม ไม่น่าพูดเลย
โอ้โห
เรียบร้อย
เคลียร์เยอะเกินทั้งหน้าทั้งหลัง
เออเมื่อกี้เนี้ยเหมือนแหลกๆอ่ะเหมือนแบบป๊อปวาบอะ
เออเป็นเหมือนกันเมื่อกี้
น่วงมันน่วง เป็นที่เซิร์ฟไปแหละคนเล่นเยอะเกิน
ไอ้ยะ โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเพิ่งรู้เนี่ย
พี่เพิ่งเห็นเหรอวะ
เออ เพิ่งเห็น แหลกไง ไม่มีกำลังใจเล่นเลย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่เพียวระวัง
ถึงกับอุทาน
อุ้ย
โอ้โห ปล่อยควันไม่ทันว่ะ อะไรให้มันไปก่อน
โอเคโอเคเราไหวเราไหวเพื่อนแบก
เก็บสี่เก็บสี่เพื่อน โอ้ปืนสวยเก็บสี่อยู่แล้ว อยู่ที่ปืนเกมเนี้ย
ไทยฮาดอะ โหเสียงกระตุกมาก
โอ้
เยอะเกิน เข้าบีได้ไหมพี่เข้าบีเลยวะ
เข้าบีเร็วเข้าบีเร็ว
เฮ้ยบีช้าค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ
ได้ อ้าวสรุปช้าออกไม่ได้ละงั้นอะ
บีช้าบีช้า ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเล่น
ได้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 เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสิบแป๊บ
แล้วจะกระซิบทำไมเนี่ย
เอา นับหนึ่งถึงสิบก่อน เข้าบีนะ
กลางตัว
ที่ผ่านแล้วกู
ลูกซองลูกซองไอ้ตัวเนี้ย
นี่แหละ
กูยังไม่โดนเลย สวยเพื่อน
อยู่ไหนวะ
กลางพี่
สบาย เตะบอลยังได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะอะครับ โอ้โห ข้างหลังตำรวจ
มันไปไหนวะ ก็พิมพ์มาดิ
ถ้ามึงไม่เปิดไมค์กูออกนะ
เออไม่เล่นละง่วงวะ ไม่เปิดไมค์อะ
ขนาดนั้นเชียว
ใช่ไหมนุ้งนิก
ใช่ครับผม
อะไร
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเราเรากูจะพูดเพราะทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันไม่พูดจริงวะ
แล้วเกลียดเสียงเหลือเกิน
สักคำสักคำ
อืม
มามาสักคำว่าผมแบบ
ต้องให้กูด่าแล้วมั้ง ถึงจะเปิดไมค์เนี่ยเนี่ย
เออมาสักคำว่าเอ้ยผม
อ๋อ แม่งเอ้ย
ไม่ว่าง อ้าว เศร้า
โทรโทรไปที่พี่มัดบอกว่ามึงจะเปิดไมค์ไม่เปิด แล้วก็วางเลย
เนี่ยมันก็ได้ยินเนี่ย
อ๋อโทษที
อ้าว
แล้วไม่เปิดไมค์กูก็ไม่กด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครหาวะ
พี่
เฮ้ยอ่อนแอจังวะเฮ้ย
เออแม่งนอนเร็วสองวันแหละ
เฮ้ย ไปฉีดยานอนหลับให้เปล่าดิ
เอออาการเป็นไงบ้างวะ
งง
นอน
นอนอย่างเดียวเหรอ
อยากนอน
อืม
<laughs> อยากนอน
ก็ไม่ก็ไม่มีอะไรมากใช่ไหม
นอนน้อย
ไม่มีผลเลย
ก็แค่ปวดแขนวันหนึ่ง
มันก็ปกติ มี
อืม
มีไข้ป่ะพี่
ไม่ไม่ไม่ รอเข็มสองไม่เป็นอะไรเลยนอกจากปวดแขนแล้วก็ง่วงนอน
มึงฉีดจริงปะเนี่ย มึงฉีดจริงปะนี่มึงฉีดจริงปะนี่พี่
เออน้ำเกลือหรือเปล่า
เออ
ก็ฉีดน้ำเกลือให้
เศร้านะเสียตังค์อยู่นะเศร้านะ
กูยังงง
เสียตังค์อะไรที่ส่งส่งขาฟรี
เสียกี่บาทนะ
เสียตังค์
กรุงเทพกรุงเทพเสียนะ
สองพัน
อ้าวจริงเหรอ อ๋อเศร้าจังสอง
พัน
เฮ้ยพี่ฉีด
พัน
เก้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ของอะไร ชิโนฟาร์มเหรอ
ชิโนฟาร์ม
อืม
ใช่ชิโนฟาร์ม
ที่นี่ฟรี
พ่อผมเสียพันห้า
โอ้โหพันห้านี้
เออตอน
วัคซีนเหรอ
จริงๆจริงๆมันโดละ
ใช่ใช่โอเค
โดละเจ็ดเจ็ดเจ็ดแล้วทีนี้ฝากเขาจอง
จะโดน
มันเป็นของสมาคมขนส่งอ่ะแบบจองเองไม่ได้อ่ะมันจองไม่ทันอ่ะไอ้เว็บอ่ะเหมือนต้องเขาจองให้อ่ะแบบเป็นบริษัทอ่ะแล้วแม่งเก็บไปพันเก้าแล้วเสียค่าฉีดอีกสองร้อย
อ๋อ
พันเก้าห้าสิบสี่ ก็คิดว่าค่าฉีดแล้วด้วย แต่แม่ง โมโหอยู่ ช่างแม่งมันเถอะ
โมโหทำไมวะ
อย่างน้อยก็ได้ฉีด
ตื่นแล้วก็ได้ฉีดจะโมโหเดี๋ยววะ
อืม
เออฉีดฉีดไปก่อนก็ไม่ไม่กล้าฉีดอีวัคซีนไข้อ่ะกลัวแบบเป็นไข้อย่างเงี้ย